สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ที่ช่อง
สวัสดีค่ะทุกคน Leave Me Alert อยู่กับนุ่นนะคะ
เมย์ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะมาแนะนำของที่เรากำลังชอบใช้ในช่วงนี้นะคะ จะบอกว่ามีหลายหมวดมาก
ก็คือจะไม่ใช่เป็นรีวิวแบบสาย beauty blogger อะไรหรอกค่ะ
อืม
ก็คือเป็นแบบของทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วรู้สึกว่าเออมันมีประโยชน์แล้วเราอยากเอามาบอกต่อทุกคนอะไรอย่างนี้ เผื่อจะไปซื้อตามกัน
ใช่
หมวดแรกที่เราจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นหมวดรีวิวสู้โควิด ช่วงนี้เหมือนแบบว่าเป็นช่วงเนาะ new normal ช่วงโควิด มันมีสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเรามากมาย แล้วก็จะมาเริ่มอย่างแรกที่อะไรขาดไม่ได้ในชีวิตช่วงนี้ก็คือ
ต้องใส่กันทุกคน อันนี้นะคะเป็นแมส ถึง
ของ Welcare ค่ะ Welcare
ก็มันดียังไง
หมดไปแล้วหนึ่งกล่องด้วย เพราะว่า สองสามเดือนก่อนเราเห็นมันเริ่มดังในทวิตด้วย เรารีวิวว่าสิวไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างนี้ เราก็เลยลอง เอฟ มาก่อนสองกล่องซึ่งพูดไหม
มันมันเขียนว่า แมสหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ชนิดสามชั้นนะคะ
คือมันเป็นสามชั้นหมดแหละอยู่แล้วแต่ในเรื่องของความหนาในการเออก็มันก็ดีมันนิ่มดี
อืม อ๋อ ขออนุญาตหยิบมาหนึ่งอันไหนที่แกะแล้ว
แกะ
อ่ะพี่นุ่นอ่ะหยิบเพราะว่าพี่นุ่นน่าจะได้ใช้ต่อไป
อืม เนี่ย มันก็จะใส่ในถุงมาให้แบบนี้
อืม
เราเลือกสีขาวมา มันมีสีขาวกับสีเขียว แต่เราเอาสีขาว เรารู้สึกว่ามันหายใจสะดวกแล้วมันนิ่มกับหน้าทุกคน ตรงแถบตรงเนี้ย เรารู้สึกว่าสิวอ่ะ มันก็ มันก็ขึ้นแหละ มันไม่ได้ขึ้นเพิ่ม มันไม่มีหรอกยี่ห้อไหนที่ใช้แล้วเหมือนแบบสิวไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแม้แต่นะ
อืม
เราแค่รู้สึกว่ามันหายใจสะดวก แล้วมันก็เออทำให้เหมือนแบบหน้าเรามันไม่ระคายเคือง แล้วก็มันมีรุ่นอันเนี้ยที่ทุกคนแย่งชิงกันในช่วงเนี้ยเราเห็นอะแต่ว่าพอดีว่าเราเอฟก่อนตั้งแต่แรกแล้วที่มันออกมา
อือฮึ
ณตอนนี้ก็คือเดี๋ยวก็โซเอาโซเอาอยู่นั่นแหละ
มันเขียนว่า
มัน
Mask ทรีดี
ทรี ดี Medical Mask ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบเก้า มันก็คือเป็นแบบ ทรี ดี แบบเกาหลีที่ทุกคนกำลังฮิตชอบใส่ ก็ใส่สบายดีเหมือนกัน ไม่คันหน้าใช้ได้เลย มันราคาไม่แพงไง ห้าสิบชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เออลืม
เท่ากันหมดเลย
อืมกล่องละร้อยยี่สิบห้า
อืมแต่ไอระดับ แต่ถ้าตัวเนี้ยที่มันเป็นระดับสามอ่ะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทที่มันแต่เวลาจะซื้อทุกคนก็ลองไปดูโปรเอาละกันว่าใน
อืม
Shopee หรือ Lazada อย่างเงี้ยค่ะ ว่าเขามีอาจจะแบบ flash sale เก้าสิบเก้า บาทอะไรเงี้ยที่เราได้มา
ต่อไป
ซึ่งนั่นก็คือ เดตตอ
ใช้ทำอะไรเอ่ย
นี้เป็นเดตตอที่มันเป็นตัวฆ่าเชื้อทั่วไปนะมันเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค เป็นมงกุฎสีน้ำเงิน คือเดตตอมันจะมีทั้งที่เป็นแบบมงกุฎก็คือมันสามารถโดนผิวตัวได้นะ ที่มันโดนตัวเอาไว้ใช้อาบน้ำอ่ะก็คือตัวนี้ทุกคนต้องดูตรงมงกุฎตรงนี้
อืม อ๋อ เดี๋ยวเราอิน
แต่กับอีกอันนึงที่มันจะไม่มีมงกุฎอ่ะ มันคือไว้ถูพื้น
อ๋อทำความสะอาดภาชนะ
ใช้ฆ่าเชื้อโรคต่างๆใช่
อืมอืม
ทุกวันนี้นุ่นนะ ก็เอาผสมน้ำเปล่าใส่ขวดสเปรย์เล็กๆ เวลากลับห้องมาฉันก็ฉีดหัวฉีดตัวฉันก่อนอะไม่รู้อะถ้าตอนไหนไม่ฉีดก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ
อืม อืม
นี่
อันนี้จะเป็น
เดตตอเป็นผ้าเปียก โอเค อันเนี้ยก็เป็นผ้าเปียกไว้เช็ดตัวทั่วไปมันมีกลิ่นหอม อันนี้กลัวเหมือนโควิดมันโดนผมกูป่ะวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
บางทีเราเราขี้เกียจอาบน้ำก่อนขึ้นเตียงอะไรเงี้ยเราก็เช็ดตัวเช็ดเสื้อผ้า
อืม ต่อไปของเนตอที่ไม่ชอบใช้สเปรย์ก็ยังมีเป็นเจลล้างมือ
ก็ยังสำหรับคน อุ้ย
อุ้ย
เป็นเจลล้างมือแมง
จิ๋วจิ๋วพกพาสะดวก
เคยรีวิวใน vlog ไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ยังชอบที่สุดอยู่ดีนะเดทตอมันใช้อ่ะ บางทีทุกคนเวลาอ่ะก็จะรู้สึกมือแห้งใช่ไหม
อืม เจลส่วนใหญ่ช่วงแรกๆที่เราใช้เจลกันอ่ะ
เจลอ่ะ
มันจะมีปัญหาว่าใช้เสร็จแล้วมือแบบแห้งมากแบบแห้งมือ
ใช่มือมันแสบ
เออ มันแสบมือ
เราจะรู้สึกแสบๆใช่ไหมที่มันเป็นแอลกอฮอล์อ่ะ แต่เดทตอนุ่นการันตีเลยว่าไม่
แต่ตัวเนี้ยก็คือตอนแรกก็ไม่ได้ใช้หรอกจนพี่นุ่นให้มา ก็ลองใช้จริงจากผู้ที่มือเนี่ยลอกบ่อยมาก แต่ตัวเนี้ยใช้แล้วอ่ะมันไม่ไม่ทำให้แผลในมือเราแสบอ่ะ ล้างปุ๊บมันก็หายไปเลยอ๋อไม่เหนียวติดมือเลยทุกคนมันแห้งหายไปเลยมันดีจริง
นางก็เลย ติดใช้ตามจริงนะ ต้องไปซื้ออันเนี้ย
อืม
อีกอันนึงถ้าเป็นแบบเจลก็น่าจะเป็นคิเรอิแหละ
อ๋อเออคิเรตอนแรกหนูใช้คิเรอีก็หอมแล้วก็โอเคเหมือนกัน
นะ นะ แต่ว่าสำหรับนุ่นก็ไม่จบ เป็นแบบน้ำอย่างเงี้ยเป็นสเปรย์
อืม
เป็นอันเนี้ยมันเป็นแอลกอฮอล์แบบ food grade ก็คือมันมีกลิ่นหอมด้วย
อือฮึ
เราเลือกกลิ่น butter vanilla มา
อือฮึ
ของยี่ห้อสนิทสนิท sanitizer แล้วกลิ่นมันหอมคือ food grade ในที่นี้หมายถึงว่าเราฉีดเราเสร็จแล้วแล้วเราจะจับอะไรเข้าปากเงี้ยได้
อืม เออ ได้ใช่
มันกินได้
อืม
ใช่เรารู้สึกว่ายี่ห้อเนี้ยมันหอมแล้วมันก็แบบเออใช้ดีอ่ะ
ขอดมหน่อยไม่เคยใช้อ๋อจะบอกว่าพอกลิ่นแอลกอฮอล์มันหายไปอ่ะก็เหลือแต่กลิ่น butter ไว้บนมือ
ใช่ หอม
อืมหมดไหมหมดไหม
หมดเอาไม่
ป้องกัน อ๋อยังไม่จบจ้ะ
ไม่หมด นี่
อ่าประมาณนี้คือ
สเปรย์เอาสเปรย์ของ Propolis อันนี้เราซื้อในวัตสัน คือช่วงก่อนที่กลับมาทำงานกรุงเทพแรกๆ ทุกคนเราแบบเจ็บคอ เพราะเราต้องพูดโทรศัพท์กับลูกค้าเยอะแล้วแม่งก็หวาดระแวงไงว่าโควิดปะ
อืม เวลาเจ็บคออ่ะ
เจ็บคอกูขอไว้ก่อนอะพ่นไว้ก่อนอะ
ก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าพฤติกรรมการพูดเราหรือว่าหรือเชื้อโรคอะไรเข้ามาในคอกูวะ
แล้วตอนช่วงที่เราเจ็บคอแล้วคอคันคันคออย่างเงี้ย
อืม
พ่นพ่นเข้าไปจึ๊กจึ๊กเข้าไปแบบเมื่อกี้ในคอแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ดีอ่ะอันนี้เราเพิ่งลองเทสใช้มันราคาอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบาทใช่มันก็อร่อยดีค่ะกินน้ำตามมันก็ชุ่มคอดี
อืมไปหมวดต่อไปกันเลยค่ะ มาที่หมวดต่อไปนะคะ ก็จะอยู่ในหมวดของแบบว่าทำความสะอาดหน้า beauty ต่างๆนะคะ ก็ของเมย์นะตอนนี้คือเมย์ชอบไอตัว Makeup Remover ของ Biore ตัวเนี้ยทุกคน คือมันจะเป็นสาม layer นะคะ มันจะไว้เช็ดหน้า คือมันจะมีผสมของนมแล้วก็ oil ด้วย คือเมย์อ่ะขี้เกียจที่จะต้องมี eye remover แล้วก็มาเช็ดหน้าอีกอันนึง
อืม
คืออันเนี้ยอันเดียวจบ เพราะว่ามันมีความมันๆเช็ดตาได้ แล้วก็เช็ดหน้าได้ ก็รู้สึกว่าเออจบในอันเดียวเลย ไม่ต้องมาแบบพกหลายอันเทหลายอันวุ่นวายเหลือเกิน อันเนี้ยจบชอบมาก แล้วก็เช็ดทำความสะอาดหน้ารู้สึกว่าสะอาดดีแล้วก็ไม่เอียดด้วย
อืม อื ไม่เคยใช้
ซื้อมาเป็นอันที่สองแล้ว เพราะรู้สึกว่าประทับใจกับว่าอันเดียวจบ ถ้าใครมีอะไรแบบนี้อีกก็บอกกันได้นะคะ ว่ามียี่ห้อไหนอะไรประมาณนี้อีกไหม
อันนี้แหละ
ที่ยืนหนึ่งใช่ไหม
สิ่งที่ยืนหนึ่งไม่เคยเปลี่ยน Maybelline เช็ดตานะคะ Make Eye and Lip Makeup Remover เป็นคนที่ใช้แบบเมย์ไม่ได้ที่แบบว่าอันเดียวอะรู้สึกเคยใช้ของ
เออ อืม อือฮึ อืม
Garnier แล้วแบบพอมันเช็ดที่หน้าด้วยแล้วมันเมือกเมือกแล้วสิวมันขึ้นอะ
อ๋อ มันรู้สึกมันหน้าใช่ไหม
มันมันเออไม่ชอบอะไรที่มันมันมันหน้า
อืม อันนี้มีความไอตัว Biore มันมีความแบบมันๆอยู่จริงๆอืม
เพราะเราเป็นคนผิวผสมมาหลังๆผิวผิวแบบมัน แต่อันเนี้ยก็คือเราก็จะมีอันเนี้ยที่เราไม่เคยเปลี่ยนใจใช้
อืม <coughs>
Maybelline
เช็ด
ไม่แสบ
อืม
จริงๆ
ต่อไปนะคะ ก็จะมาในส่วนของกันแดด ตอนนี้เมย์ใช้ของ Pantry อ่านถูกปะ
Plantnery
Panner
Plantnery
Plantnery เมย์ใช้ของตัว Sunscreen เขานะคะ เป็น ห้าสิบ พี เอ บวกบวก แล้วก็มันจะเป็นรุ่น Grape Seed สีแดงตัวนี้ คือเนื้อมันเป็นเหมือนเนื้อมูสอะทุกคน คือเวลาเราทาไปอะมันรู้สึกว่ามันซึมเข้าไปในหน้าเลย เพราะว่ากันแดดบางตัว เวลาทาไปแล้วมันชอบหลงเหลือความมันไว้บนหน้าให้เรารู้สึกเหนอะหนะนิดนึงอะแต่ว่าอันนี้คือมันทาแล้วมันก็ซึมเข้าหน้าไปเลย
อืม
แล้วก็ทำแต่งหน้าหรือทำอย่างอื่นต่อได้เลย อันนี้คือชอบมาก เป็นอะไรที่แบบทับใจ แต่ว่าหลอดมันเล็กไป
ถูกและดี
เออ แต่อันนี้ราคาแบบน่ารักมากแต่หลอดมัน
ราคาในนั้นน่ะน่ารักมีหลายสูตร
ตัวโฟมล้างหน้าของเขาที่มันเป็นรู้สึกว่าเป็นรุ่นนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจสีแดงอันเนี้ย
อืม
ก็ดีเหมือนกันมันเป็นตัวเจลทำความสะอาดหน้าออกมาหน้าก็ไม่เอียดอันนั้นก็ดีแต่ไม่ได้เอามาเพราะว่าขวดมันใหญ่ยี่ห้อเนี้ยแบบถ้าใครแบบอยากจะลองลองได้เลยนะเพราะว่าราคามันย่อมเยาวมากแต่ว่ามันมันเล็กไปนิดนึงในความรู้สึกเรา
ใช่ ร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคแต่ว่าก็มีหลายสูตรนะคะทุกคนมีทั้งสูตร
อืม อืม อืม
ทรี ที สูตร Grape Seed ยูสุอะไรเงี้ย
อืม อืม
ลองเข้าไปดูได้แล้วแต่สภาพผิวหน้าแต่ละคนอะไรเงี้ย Can make อืม
จริงๆอ่ะตอนที่จะซื้อกันแดดอันใหม่ลังเลระหว่าง Canmake กับตัวนี้แต่ว่าเลือกลองตัวนี้แต่อันนี้ก็อยากจะซื้อมาลองใช้เหมือนกัน Canmake
เออเพิ่งลองใช้ครั้งแรกก็เป็นคนที่เปลี่ยนกันแดดไปเรื่อยเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มียี่ห้อที่ชอบตายตัวแต่ก่อนหน้านี้อันที่ชอบอ่ะจะเป็นด็อกเตอร์จาร์ดอันนี้ซื้อมาราคาประมาณสองร้อยหกสิบกว่าบาท
อือฮึ อืม
ใช้แล้วโอเคอะตามที่คำเคลมเขาที่บอกว่ามันซึมเข้าผิวหน้า
<coughs> อืม
มันไม่เพราะว่าหน้าพี่มันผิวผสมใช่ปะใช้แล้วมันแบบเออแห้งมันซึมไวแล้วก็เวลาทาเครื่องสำอางต่อแล้วมันไม่ค่อยแคกอะเหมือนแบบไม่แคกในที่นี้หมายถึงแบบบางกันแดดบางอันนะมันเยิ้มเนาะแล้วมันเหนียวอะมันไหลอะ
อืมอืม เออบางบางอันอ่ะใช่มันมีบางยี่ห้อที่เราใช้แล้วมันไม่ถูกกับผิวคือแบบเมย์เป็นคนหน้ามันเฉพาะ T-zone แต่ว่าช่วงตรงเนี้ยมันก็จะไม่ได้มันใช่ปะแต่เวลาทากันแดดบางตัวที่มันทิ้งความมันไว้อ่ะก็คือจมูกเนี่ยสิวพอจะขึ้นตลอดจะพามาขึ้นตลอดต้องหาครีมกันแดดที่มันซึมเร็วๆอะไรเงี้ย
อืม แต่อันเนี้ยแบบแป๊บๆก็ซึมเร็วแต่ว่าหน้าไม่แห้งมันเป็นอะไรเนี่ย Can Make Mermaid Skin Gel ยู วี มันเป็นแบบเนื้อเจลเจลก็ดีค่ะอันนี้เพราะว่าเห็น Beauty Blogger หลายคนเขาก็แนะนำอยู่
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็แล้วแต่แต่ละที่เนอะว่ามีโปรอะไรยังไงบ้างก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่ที่ไหนเขามีโปรอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองไปดูได้ของ Can Make นะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ makeup นะ ที่เมย์รู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ อันนี้จะเป็นมาสคาร่าของ Canmake นะคะ มันจะเป็นรุ่น Quick Mask Curler นะคะ คือมันจะเป็นหัวแปรงเล็กๆเลย จิ๋วๆอย่างนี้เลยนะทุกคน แต่ว่าปัดออกมาแล้วอะรู้สึกว่าขนตาแบบว่ายาวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเด้งรู้สึกแบบชื่นอะดวงตาเป็นคนดวงตาสดชื่นขึ้นมาก็เลยแบบชอบตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้แต่ตัวนี้เลย
คนไม่ปัดมาสคาร่าทุกคน
ทำไมทำไมถึงไม่ปัดอะ
ไม่ชอบอ่ะมันหนักเออ
รู้สึกมันเหนอะเหรอ
มันเดี๋ยวมันหนักตาของเราเราก็เป็นอายไลเนอร์มีสองอัน อันแรกเป็นของ Lily by Red ค่ะ เป็นของเกาหลี มันชื่อ Starry Eye เป็น gel liner เป็นสีน้ำตาลหมดหรือยัง
มันเป็นดินสอใช่ไหม
เป็นดินสอ เออ เป็นสีน้ำตาล มี glitter เรารู้สึกว่าอายไลเนอร์แบบเจลอะเวลาใช้บางยี่ห้อ เห็นช่วงก่อนปะ สมัยที่ตาเป็นแพนด้า
อืม
แม่งแบบ เออ ตกบ่ายมาแม่งไม่ถึงบ่ายหรอกแคก
หมายถึงเป็นเจลอะนะ
เออ แต่อันเนี้ยไม่แคกไม่ตกไม่ไหลอ่ะเออ
<coughs> ไม่แพนด้า
ไม่แพนด้า จริงของ Lily by Red อะถ้าหมดก็คือคิดคิดแล้วอะว่าจะซื้อต่อคิดแล้วแหละ
เดี๋ยวจะไปลองนะ เพราะว่าหนูใช้ดินสอไม่ได้เลยพี่นุ่นรู้สึกว่าเราเป็นคนรอบตามันอะดวงตามัน พอใช้แล้วมันตกมาแล้วรู้สึกว่าบ่ายๆปุ๊บเอาแล้ว
อืม ใช่เรา
อดหลับอดนอนอีกแล้ว
เราสองคนเป็นคนหนังตามัน
อืม
แล้วแบบเป็นคนมีถุงใต้ตาเยอะกันทั้งคู่
อืม
ใช้แล้วแบบตาอยู่เงี้ยเป็นวงแต่อันเนี้ยไม่เป็นเว้ย
ไม่เป็นใช่ไหมเออ เดี๋ยวจะไปลองบ้าง
Lily by Red แบบเจลไม่เป็นแล้วแบบใน Shopee ใน Lazada อะไรอย่างงี้ก็มีค่ะราคาไม่แรงนะสองร้อยกว่าบาท
อืม
ถ้าใน Shopee แต่อันเนี้ยซื้อที่เกาหลีมาเป็นราคาวอนจำไม่ได้
อืม หนูเคยใช้ที่เป็นดินสอแล้วหนูโยนทิ้งเลยกูไม่เอาแล้ว คือแบบว่าก็นอนมาเต็มที่นะนอนสี่ทุ่มแต่ว่าพอบ่ายปุ๊บรู้สึกเหมือนนอนตีสองเพราะน้องเขาไหลลงมากองตรงดวงตาตรงนี้จ้ะ
อีกยี่ห้อหนึ่งที่ใช้แล้วแบบรู้สึกว่ามันต้องมีต้องใช้ต่อก็คือ
อืม อายไลเนอร์
อายไลเนอร์ของ Innisfree ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ซื้อที่เกาหลีเหมือนกัน Powerproof Brush Liner
ดีนะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแต่เห็นมันเซลล์วนดูแล้วเห็นเขาเออ บี เอ ก็บอกว่าอันเนี้ยใช้ดีนะหาซื้ออายไลเนอร์ไปเพิ่มไหม
อืม
ก็แบบอืมเหรอ เออเออลองลอง
ถ้าเขาว่าดีแล้วก็
ถ้าเขาดีก็ดีก็โดนหลอกซื้อเออแต่ใช้ดีจริง
ก็เอา แต่ดีเขาไม่หลอกเรา
อืมเอเมก็ซื้อมา
เออแต่หายวันนี้จะเขียนหาไม่เจอแม่งอยู่ไหนวะ
เกือบสองปีแล้วยังไม่หมดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
แต่พูดจริง
ใครเขาใช้เครื่องสำอางหมดภายในสองมันก็แห้งแต่มันไม่แห้งไง
ก็กลับมาจาก มันไม่แห้ง เอาเอาพูดจริงเกือบสองปีแล้ว
หืม
ก็ยังไม่แห้งยังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
มันเป็นสีน้ำตาลที่แบบว่าไม่ได้แห้ง
เนี่ยไม่แห้ง <laughs> ทุกคนพอมาเขียนที่มือแล้วแม่งไม่ขึ้นแล้วอะ
เดี๋ยวนะ มันไม่แห้งทุกคน
มันไม่แห้งเป็นไงล่ะพอเริ่มไม่เขียน
มันไม่แห้ง มันไม่แห้งอ๋อมันได้อยู่แต่มันเริ่มมันเริ่มแห้ง
ได้อยู่มันเริ่ม มันดูธรรมชาติแล้วตามันไม่ดุเพราะคนไหนที่ตาดุก็ต้องใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลใช่ปะแล้วเราก็แบบเป็นคนน้ำมือมันแบบแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยมันขน
อืมอืม ใช่
แปรงมันอะมันปัดเกลี่ยง่าย
อืม
อืมอันนี้ก็ชอบเรารู้สึกว่าแบบ
ใช่ คือเมย์จะ เมย์จะกรีดแค่หางตามไปนิดนึง มันมันจะเป็นสีน้ำตาลที่เหมือนเป็นเงาตาเราอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้คมมาก
อืม ใช้แล้วว้าว แล้วมันก็ติดนานอยู่ แล้วมันก็ไม่ไหล ประเด็นคือ
อืม เอออันเนี้ยคือไม่ไหล
ไม่ไหล ไม่ไหลเลยจริงๆแล้วก็เช็ดออกง่ายค่ะล้างง่ายมากตัวเนี้ย
อืม อืม
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ในช็อป Innisfree ที่ไทยก็มีค่ะ แล้วก็ใคร pre-order ได้ก็ลองดู หรือไม่ก็ในออนไลน์ก็พวกช่องช่องทาง Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ย
ฉันลืมบอกเลยของพวกเนี้ยเมย์ซื้อในคอนวีนะ อันนี้ก็สองอันเนี้ยคือซื้อคอนวี
อืม เดี๋ยวต่อมาก็ความสวยความงามต่อเหมือนเดิม เอาที่อะไรไล่จากข้างบนมาก็ตา
อายแชโดว์
อันนี้เป็นอายแชโดว์ของเอ่อ Etude
อีทูดีอืม
อันนี้ก็ตอนไปเกาหลีเช่นกัน ขอเปิดก่อน
ไม่ทิ้ง เป็นคนไม่ทิ้งอีแผนหานี่
กลัวมันเลอะไง
<laughs> อ๋อ
กระจกยังไม่แกะเลยไอฟิล์มตรงเนี้ยนู่น
เออ อันนี้มันจะเป็นตลับโทนสีน้ำตาลส้ม
ใช่ เป็นมันชื่อโทนว่ามันเป็น Play Color มันชื่อโทนอะไรโทนอะไรอะ Caffeine Holic
อือฮึ
เออ ใช้อยู่ไม่กี่สีหรอกจริงๆแล้วอะ
อายแชโดว์ไม่หลายหลุมมันก็ใช้สี safe zone
มีหลายหลุมแต่ ก็ใช้ไม่กี่สี เออ แต่สำหรับเราอะเราชอบสีสีที่มันเป็น
อืม
glitter เราใช้ทุกอันในสามตัวนี้
อืม
แล้วก็ใช้เป็นโทนน้ำตาลส้มๆ อะไรอย่างเงี้ย อายแชโดว์อะไรพวกเนี้ยบางทีอะบางยี่ห้อมันปัดไปแล้วมันเป็นผงเยอะนะอืม
เออ
แต่อันเนี้ยไม่เป็นผงนะคะ
อืม
มันโอเคเลยแล้วมันก็ติดทนมากแล้วสีมันสวยด้วย
อืม
พวก glitter อะ Etude อะมันทำได้ดีอยู่แล้วอะนี่ก็ Etude อีกอันนึง
อันนี้คือ
อันนี้เป็น blush
บัช
blush on นี่ก็ส้ม
ออกส้มส้มชมพูชมพู
ตอนแรกเห็นมันก็ส้มจ๋า
ชมพูอมส้ม
มันก็แบบเฮ้ยมันจะปัดเข้ากับผิวเราได้ป่าวะ
อะไร
แต่มันมี glitter วิงวิงหน่อย แต่ว่าพอปัดออกมา สีน่ารักมากดีมากแบบเกาๆ
อืม
เหมาะกับผิวแทนๆอย่างเรา
อืม นานมาแล้ว
มันชื่อสี Tangerine Tart อะ Tangerine Tart ทุกคน
อือฮึ
ใครที่ผิวเข้มเหมือนเรานะ เป็นแบบผิวสีน้ำผึ้งนะคะแต่อันเนี้ยมันมันไม่เป็นปื้น
ผิวแบบว่า สีเออ
มันค่อยๆสร้าง layer ได้ เอางี้ดีกว่า
อืม
สีมันน่ารัก
อืม
ทุกวันนี้ก็คือชอบตัวนี้ที่สุดใน
อืม
blush on นะคะ ก็ในหมวดลิปสติกเมมี่บ้าลิปสติก
ลิปสติกเหรอ
อืม
มันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ทา แต่ว่าถ้าที่ช่วงใช้ช่วงนี้ก็คือของ Peripera Ink Tint Serum
มีเหมือนกัน
คือซื้อตามพี่นุ่นนั่นแหละ <laughs>
ซื้อตามเรา เราก็คือจะเป็นคนช่างป้ายยาในออฟฟิศในแผนก
อันนี้เราเป็นเบอร์สิบสองเหมือนกันนะคะ
อันนี้เบอร์สิบสองที่ซื้อมาพร้อมกันนะคะ อันนี้ซื้อตอนที่มันมีโปรในคอนวีทุกคน
มันจะเป็นส
บังคับน้องซื้อมา
ีแดงแดงตุ่นตุ่นไหม
ใช่ แดงๆตุ่นๆ
อืม ก็เป็นคนทาสีประมาณเนี้ย แดงแดงตุ่นตุ่น
อืม มันเป็น tint serum
อืม
คือนุ่นมีสองตัว แต่นุ่นจะชอบสีศูนย์สองที่สุดมัน
อืม สีมันเป็นยังไง แดงสด
อันเนี้ยมันเป็นชื่อสี Rosy Around เบอร์ศูนย์สองอ่ะ มันเป็น
ตัส แล้วเรามีชื่อสีปะ
ออกม่วง แดงๆ ไอที่เราซื้อมา มันชื่อ Bake Red
อ๋อ ชื่อมันอยู่ตรงนี้เหรอ
อืม ใช้นิดเดียวอ่ะ ทุกคนค่อยๆป้ายนะ เพราะมันเป็นเนื้อน้ำน้ำ
อืม อิง
ink tint แต่ว่านุ่นน่ะชอบสีนี้ เพราะมันเข้ากับผิวนุ่นมากกว่า
มาแล้วก็ทาเลย
แต่อันเนี้ยสีสีเนี้ยก็สวย มันก็เข้ากับผิวเจ้าเมย์มากกว่า
อืม
มันก็จะแดงๆหน่อย เหมือน tint
อืมแดงๆตุ่นๆ ก็คือใช้แต่สีประมาณเนี้ย
tint เซรั่มโรซี่มันเป็นสีแบบกุหลาบกุหลาบอะ
อืม
ทาเลยแล้วกันแต่ว่ามันจะ
อ๋อมันก็คือแดงตุ่นเข้มกว่า
ตุ่นเข้มกว่า ออกนุ่นจะชอบสีนี้ เป็นคนที่ช่วงนี้ไม่ติดทาลิป
อืม
matte นะคะ ไม่ชอบทาลิป matte เป็นคนชอบทาแบบลิปวาวๆอ่ะเออให้มันปากดูเหมือนฉ่ำๆอะไรเงี้ย
อืมไม่ชอบนะ แล้วก็แบบ เออ
ก็เลยมีเป็นสาวกเพลิเพล่าช่วงเนี้ย
อืม
อันเนี้ยมัน packaging น่ารักมากเลย ถูกใจแพ็กเกจ แล้วพอใช้แล้วมันเนื้อดีอ่ะ มันเป็น Ink Stick Serum อันนี้เบอร์เจ็ดมันชื่อสีโหชื่ออ่านยากโคลาโคลาลาล่าอันที่ชอบอะคือ
พี่นุ่น
Brick Title เป็นสีแบบก่ำๆนุ่นเป็นคนชอบลิปโทนสีก่ำๆอันนี้มันจะโทนส้มๆ
อืม อืม
บางๆ อันนี้คือทาถ่ายคลิปเมื่อกี้ ก็คือทาไว้มันก็ธรรมชาติธรรมชาติ มันเพิ่ม layer ได้ แล้วมันก็เหมือนแบบไม่หนักปาก แล้วก็มันก็จะดูวาวๆอ่ะ เวลาทามันจะปากดูวาวๆอะไรพวกเนี้ย เราจะชอบเป็นโทนนี้นะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบลิปที่มันติดทนทนอ่ะ ไม่เชิงติดทนหรอก ไม่หนักปากเป็นแบบเนื้อกำมะหยี่อะไรเงี้ย จริงๆมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ชอบก็คือโอไมตินนะ ทุกคนน่าจะรู้จักโอไมติน
อืม
เออ อันนั้นก็ใช้แล้วคือติดทนแล้วก็ไม่ค่อยหนักปาก แล้วก็เป็นแบบเนื้อกำมะหยี่มูดมูดอะไรเงี้ย เออ อันนั้นก็ดี
อืม
เนี่ย แต่จริงๆดูดิ
เป็นธาตุเพอริเพอร่า
เป็นธาตุเพอริเพล่ามาก แพ็กเกจกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊ก
เออเพอทำออกมาแพ็กเกจน่ารักอะ
อืม
ต่อไปก็จะเป็นเหมือน skincare แล้วก็แบบ body อะเออ
ตั้งแต่หัว body ละกัน
อืม ของเมย์อะตอนนี้เมย์ขอเริ่มก่อนนะ เพราะว่ามีน้อย ก็คือจะชอบตัวของ
น้อยเหมือนกัน
Mad Hippie นะคะ ตัวนี้มันจะชื่อว่า Triple C Night Serum นะคะ มันเป็นแบรนด์ที่ไม่ทดลองกับสัตว์ เราก็เลยลองใช้ใช่ปะแต่ว่าจริงๆอ่ะ เคยลองใช้ของของแบรนด์นี้เป็นวิวิตามิน A ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ใช้ตัว Triple C Night Serum อยู่ แล้วก็รู้สึกชอบมากเลย มันเป็นเนื้อครีมที่แบบซึมสุกใกล้หมดแล้วทุกคน
จะหมดแล้ว ใช้กับแม่ด้วยอะ
เออใช่ แต่กลิ่นนะมันกลิ่นหอมมาก มันมันยังเหลือความหอมอยู่ปะ
กลิ่นแบบวิตามินดีอะ
แล้วมันรู้สึกว่าเวลาเราดมมันรู้สึกว่ามันผ่อนคลาย relax อะแล้วเวลาทาไปอะมันก็ซึมเข้าสู่หน้าเร็ว แล้วก็ไม่เร็วจนเกินไปเหมือนยังเหลือความชุ่มชื้นไว้บนหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอทารู้สึกว่าหน้าแบบสิวเสริมไม่ค่อยมาชอบ
ซื้อที่ไหนจ๊ะ
อันนี้คือซื้อผ่าน All About You นะคะ ซื้อออนไลน์ผ่าน All About You คือสลับซื้อทั้งลิงก์
ใช่
All About You เองแล้วก็ All About You ใน Shopee มันจะมีโปรโมชั่นตลอดแหละทุกคนลองสลับดูว่าโปรโมชั่นไหนคุ้มกว่า
ช่วง
แบรนด์นี้ก็คือถูกใจตรงที่เขาแบบขึ้นเลยว่าเขาไม่ทดลองกับสัตว์นะคะ
ในในของ All About You อะค่ะ ของอะมันจะเป็นพวกแบรนด์ที่เหมือนเป็นแบบ
อืม ออร์แกนิก
ออร์แกนิก ไม่ทดลองกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
หลายอัน
ลองไปดูได้มันเป็นแบบ
อืม
multiple brand มีหลายแบรนด์อะไร
อืม อันนี้ของของเมย์อันต่อไปละกัน ต่อไปก็คือเซนไอฟ์นะคะ
เซนไอฟ์แหละ
ตัวนี้มันคือตัวสครับหน้า มันเป็นสูตรข้าวโอ๊ตอะ Gentle Smooth Scrub Mask Oatmeal เป็นข้าวโอ๊ตมันจะเป็นเม็ดสครับบางๆที่ไว้สครับเมียไว้สครับหน้านั่นแหละ เพราะว่าเวลาเราทาครีมอะไรมากๆเงี้ย รู้สึกว่ามันจะมีไขมันเกาะที่หน้าอะไรเงี้ย มีขี้ไคลบนหน้าก็อันนี้อาทิตย์ละครั้งสครับหน้าให้แบบพอสครับเสร็จจะรู้สึกถึงความนุ่มของหน้าเลยอะ
ต้องสครับหน้าบ้างทุกคน
อืม
เวลาแบบก็เหมือนที่เขาบอกว่าผิวอะบางทีทาครีมทาอะไรไปทั้งหน้าทั้งตัวแหละ
อืม
มันก็จะเหมือนเป็นแบบขี้ไคลที่มันเกาะใช่ไหม
เออใช่
เออ เหมือนอ่านเจอมาว่าบางคนที่แบบมีกลิ่นตัวเยอะๆอย่างเงี้ย เพราะแบบไม่ค่อยได้สครับผิวสครับอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
มันต้องมีการสครับผิวให้พวกขี้ไคลมันออกไป
เมย์ก็สครับผิวนะ แต่ว่าตัวสครับตอนนี้ยังไม่ได้โดนใจก็เลยไม่ได้แบบเอามาแนะนำแต่ว่า
อืม อาทิตย์ละครั้ง
ตัวหน้าเนี้ยคือดีแต่ว่าขอนิดนึงได้ไหมที่ว่าเราไม่เราว่ามันไม่ดีคือฝามันปิดไม่ค่อยสนิทอ่ะอันนี้คือเราต้องแบบ
อืม
บล็อกน้องแน่นๆเพราะว่าถ้าอยู่ในห้องน้ำน้องไหลโจ๊กจนเราต้องตั้งน้องไว้อย่างเงี้ยไม่งั้นก็คือหกออกมาหมดเลย
เรามีตัวที่มันเป็นสูตรชาเขียวตอนที่เราใช้สครับหน้า
อืม
แต่ว่านานมากเลยกว่าจะหมด
โอ้
อืม
อันนี้คือซื้อมานานแล้วเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ไปไหนเพราะว่าทีนึงมันใช้นิดเดียวอ่ะแล้วก็สครับทั่วหน้าแล้ว
อืม เออแต่ช่วงนี้ไม่พูดถึงเราก็ไม่ค่อยได้สครับเลยหน้า
ซัก เนี่ยจะสครับตรงร่องจมูก
เป็นคนที่
กับตรงเนี้ยเยอะ
สครับเยอะไม่ได้อะหน้า เพราะว่า
ๆเพราะเซนซิทีฟใช่ไหม
ผิว sensitive ไงแต่ก็
อืม
แห้งแดงลอกเป็นแถบก็เลยเหมือนแบบว่ามาร์กหน้าเอา
อืม อืม
เป็นพวกมาร์คโคนอะ
อืมของเมย์นะคะนี่จะเป็น Oriental Princess อันนี้มันจะเป็นตัวที่เอาไว้ดูแลวงรักแร้อะคือจะบอกว่าเราอะเคยใช้ครีมกำจัดขนของยี่ห้อหนึ่งแล้วเราอะแพ้เว้ยมันเหมือนแบบมันไป
อืม
burn ผิวเราแล้วมันก็เกิดรอยดำใช่ปะแต่ทีเนี้ยก็ไม่รู้นึกยังไงในคอนวีแหละก็รู้สึกอยากหาครีมมาทาวงแขนใช่ปะก็เลยเลือกตัวนี้มาซึ่งพอเราทาไปสักอาทิตย์หนึ่งอะเรารู้สึกว่ารอยดำของเรามันจางลงพอมันจางลงแล้วก็ผลที่ได้ก็คือรู้สึกว่าน้องรักแร้เรานิ่มขึ้นอะไรเงี้ยน้องแบบชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มนิ่มใช่แล้วรู้สึกดีจริง
ต้องไปลอง ก็เอาในส่วนของหน้าใช้ทุกวันแล้วแบบว่ารู้สึกไม่อยากเปลี่ยนยี่ห้ออีกต่อไป ห้ามเลิกผลิตเด็ดขาด ก็คือลีอี
เป็นสำล
เป็นสำลีค่ะ
ี
ยี่ห้อลีอีมันมี อันนี้เป็นรุ่นสำหรับ cleansing มันมีอีกอันนึงสีฟ้า
ขอขอดูข้างในได้ไหม
สีฟ้าที่มันเป็นรุ่นสำหรับโทนเนอร์มันก็จะบางกว่าขุยอ่ะ มันมีเป็นแบบบางยี่ห้อใช่ไหมที่เวลาใช้แบบ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบมันสากสากหน้าแล้วมันเป็นขุยออกมา
อืม
นั่นแหละมันจะยิ่งทำให้เป็นสิวเว้ย
อืม
แต่ว่ามันกล่องนึงอ่ะมันราคาเจ็ดสิบบาท แต่ว่ามันมันก็จะราคาแรงนิดนึงแหละสำหรับการเป็นสำลีอ่ะแต่มันได้ร้อยกว่าแผ่น
แต่มันก็ได้เยอะนะ อืม
แล้ว ซื้อตอนที่มันซื้อสองแถมหนึ่งก็เจ็ดสิบ สองร้อยสี่สิบอะเนาะ เออ ก็ถือว่าโอเคถูกลง
อืม
นุ่นอาจจะใช้ยี่ห้อนี้มาโดยตลอด นุ่นก็จะมีอีกอันนึงสีฟ้าที่มันเป็นแบบสำหรับโทนเนอร์ ก็จะไว้เช็ดพวกโทนเนอร์ แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือซื้ออันเนี้ยมาทีเดียวสีสีชมพูเงี้ย สามอันก็เช็ดเป็นแบบโทนเนอร์ไปด้วยเลย เพราะมันก็เช็ดได้ มันทำให้ประหยัดเนื้อครีมเว้ย หยดลงไปไม่เยอะอะ มันก็กระจายได้หมดเลย
กระจาย
แล้วเวลาสัมผัสมาที่หน้ารู้สึกเลยอะว่ามันไม่ ไม่ได้ระคายเคืองหรือแสบผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นได้ชัดแบบต่างจากยี่ห้ออื่นที่ ที่เคยลอง test มามากๆ แบบใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันดีอะ
อืม อืม
จริงๆ อยากให้ทุกคนอะลองเปลี่ยน
ลองไปตำ
ลองไปตามดูลองเปลี่ยนใจดูว่าแบบเอ้ยลองรักษาผิวหน้ากันนิดนึงวัยเราก็ไม่ได้เบาๆแล้วใกล้ก็เลขสามกันแล้วต้องดูแลผิวหน้ากันนิดนึง
อืม
อันต่อไปก็ผมดีกว่า
ยาสระผม
ยาสระผมของ Yves Rocher นะคะ เป็นสูตร Anti Pollution ออกตัวนี้ออกใหม่เหมือนกัน ก็เป็นมะรุมมั้ง สำหรับให้
แก้เลย
แก้ Anti Pollution อ่ะ ก็มลภาวะตางๆอะไรอย่างเงี้ย
อื่ม
บนเส้นผม
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยเราอะก็แนะนำให้ในออฟฟิศไปใช้กันเยอะอยู่ จริงๆมันดังที่มันดังอะมันดังเรื่องสูตรผมร่วง แต่ตัวนุ่นใช้อ่ะ
ตรงนี้ที่มันเป็นสีดำอ่ะ สูตรผมร่วง
อืม แต่นุ่นใช้นุ่นก็รู้สึกไอ้สูตรผมร่วงอะเฉยๆ แต่นุ่นอะชอบสูตรนี้ เพราะว่าใช้ครั้งแรกอะคือสูตรเนี้ย แล้วรู้สึกได้เลยจากช่วงนั้นที่ผมมันร่วงเยอะๆอะ ผมมันดีขึ้นแล้วแบบหนังหัวมันมันยากเว้ยยี่ห้อเนี้ย
อืม อืม แต่เขาโปรโมชั่นบ่อยนะ
Anti Pollution ใช่ อันนี้ซื้อตอนที่มันหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยสามสิบเก้าบาทมั้ง
อืม หนึ่งแถมหนึ่ง
ที่ที่ ที่ช็อปมันเลยอะ
อืม
ก็เหลือแบบร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบ ตกอันละร้อยห้าสิบ
ใช่โปรโมชั่นบ่อยมาก
ขวดดูไม่ใหญ่แต่ใช้ได้นานนะ แบบมันเป็นเจลอะ
คือ
แต่ว่ามันใช้นิดเดียวมันก็ทั่วหัวแล้วอะ
ขอขอแอบบอกนิดนึงว่าถ้าเป็นโปรวันเกิดอ่ะ ให้ไปซื้อของ Yves Rocher นะทุกคน เขาแถมของจุกจิกจ๊อกแจ๊กอะไรเยอะมากเลยค่ะไปซื้อทีนึง ไปซื้อแค่นี้แหละ ครีมนวดกับอันเนี้ย แล้วเขาก็แถม tester ที่เป็นโฟมล้างหน้ามาสองอัน แล้วก็มีครีมจิ๋วๆมาให้อีกสองอัน คือเป็นวันเกิดเขาแถมนู่นแถมนี่มาให้เยอะมากเลย
อืม
ถ้าเป็นสมาชิกกับเขานะคะ ก็ถ้าเข้าถ้าเป็นวันเกิดก็เข้าไปซื้อร้านเขาด้วย เพราะว่าจะได้ของแถมมาเยอะจุกๆเลย
อืม แต่บางคนใช้แล้วอาจจะผมสากนะ แต่เรารู้สึกว่าก็ก็เฉยๆ
อืมอืมใช่บางทีมันจะรู้สึกแห้ง
อืม ต้องทรีทเมนต์ผมบ้างแหละ
อืม
มือแต่ว่าผมมันแห้งนิดนึงแล้วแต่คน
อืม
แต่ว่าเรื่องผมร่วงอะเบาลงเยอะจริงๆ แต่เราอะลองเปลี่ยนมาหลายอันแล้ว
อืม
เราก็ชอบสูตรนี้
อืม
บอดี้ อีกอย่างหนึ่งก็
อันนี้เป็น มันเป็นสเปร
น้ำหอมเป็น
ย์
บอดี้สเปรย์
เออของ
ของ Bath and Body Works อันนี้มันชื่อกลิ่น
Bath and Body
Gingham นะคะ เป็น Gingham ที่แปลว่าตาราง
ซื้อมาเหมือนกัน
ซื้อคู่กัน ซื้อพร้อมกันไปด้วยกัน
อืม
เดินเดินดม แล้วมาถูกใจสีนี้กันที่สุดเลยอืม
แล้วกลิ่นเนี้ยถูกจริต ใช่ คือมันหวานแต่มันก็จะไม่หวานมาก มันจะเป็นกลิ่นหวานหวานที่แบบแอบสดชื่นนิดนึงอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่ถูกจริตเรามากเลย
ไม่ได้แรงกลิ่นไม่ได้แรงกลิ่นแบบของผู้หญิงอ่ะ
อืมอืม อืม กลิ่นไม่ผู้หญิงจ๋าขนาดนั้นแต่ก็แบบว่าหวานหวานนิดนึง
ใช่ กลิ่นเนี้ยดี ของ
อืม
มีทั้งคู่
อืมซื้อเหมือนกันเลยเพราะ
ซื้อเหมือนกันแบบ
ชอบ
โอเคแบบดมเฮ้ยกลิ่นนี้ก็ดีกลิ่นนี้ก็ดีแต่พอมาเจอกลิ่นเนี้ยใช่แบบตกลงพร้อมกันแบบใช่อันเนี้ยแหละต้องซื้อเป็นมิสนะมันไม่ได้
อืมใช่เลย อืมใช่เลยมันไม่ใช่แบบ เออมันจะไม่ได้ติดตัวเรานานนะแต่ว่า
ติด ใช่มันเป็น body spray
ฉีดเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฉันก็เอาไว้ฉีดตู้เสื้อผ้าฉีดแบบ
อืม
ก่อนนอนให้มันหอมๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่มันก็จะแบบเออกลิ่นมันก็สบายสบายจมูกแต่มันไม่ได้ติดทนนานแต่ก็หอมดี
อืม ใช่กลิ่นมันหอมๆสบายๆไม่ใช่น้ำหอมเพราะว่าเป็นคนไม่อีกอย่างหนึ่ง
อืม อ๋อยังมีอีกหนึ่งอย่าง
พวกยาดมอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาแม่เปิดดมมาแม่กลิ่นวิกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
มันจะมีกลิ่นอันหนึ่งที่ฉันไม่ชอบที่มันฉันฉันแบบว่าบัญญัติมันไว้ในกลิ่นฉันว่ากลิ่นโบราณที่มันเป็นกระปุก
เหลืองๆอย่าง
เขียวๆว่า
อ๋อ <chuckles> กลิ่น
กลิ่นสมุนไพรอ่ะฉันไม่ชอบอ่ะ
ป่วยถ้าทุกคนดูคลิปโรคแพนิคนะคะลองย้อนกลับไปดูกันอ่ะก็จะนั่นแหละเป็นจุดสาเหตุเริ่มต้นที่นุ่นเริ่มติดยาดมเพราะว่าตอนที่แบบหายใจไม่ออกเงี้ยเริ่มรู้สึกไม่ดีเงี้ยก็เออจะเริ่มมียาดมมีอะไรคือดูบนโต๊ะทุกคน
อืม อือฮึ อืม โอ๊ยเยอะอ่ะ
นะอันเนี้ยคือแบบเยอะมาก
ฉันไม่ชอบอันนี้ที่สุด
อันนี้มันแถมมา
ฉันไม่ชอบอันนี้ที่สุด
อันนั้นมีเยอะมากทุกคน อันนี้แค่แค่ส่วนหนึ่ง
อือฮึ
มีในกระเป๋าอีกประมาณสองสามอัน แล้วบนโต๊ะทำงานอีกอันนึง
ขอดมหน่อยดิเฮ้ย
อันนี้ไม่ดี
ไม่ชอบอ่ะ
อันนี้แม่ให้มาก็ไม่ใช่
กลิ่นมันน้ำมันมวยอ่ะ
แต่ตัวนี้ ตัวเนี้ย recommend ที่สุด เพราะว่าใช้แล้ว work ก็คือเป็น balm stick ของ Peppermint มันเป็นกลิ่นชาเขียว
เป็นบาล์ม พิมพ์เสนอัปเกรดหรือเปล่า
พิมเสนอัปเกรด แต่มันเป็นอโรมา
อืม
มันหอม
จมูกกูตีกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เอาดมดิ
ไม่ได้กลิ่น
ไม่
โควิด <laughs> บ้ากูได้กลิ่นมันต้องสามอัน
โควิด ไม่สำหรับตัวตัวฉันอ่ะ
อืม
มันฉันชอบพวกกลิ่นสไตล์ชาเขียว
เออเออเออมันมีแบบกลิ่นชานิดนึง
แล้วมันหอม อืม ใช่ มันเป็น stick เอาไว้แบบทาบนหัวอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
แต่ที่จริงอะมันก็หลักๆที่เขาบอกสรรพคุณเอาไว้บรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อยเว้ย แต่เราชอบเอามาดม แต่ว่าวันนั้นอะโดนยุงกัด ก็เลยเอามาทา แป๊บนึงหายคันเลยเว้ย จริงจัง อย่างไอ้พวกเนี้ย ทาแก้ยุงกัดไม่หายใช่ปะ แต่เปปเปอร์มินต์อันเนี้ยไม่ถึงเอาแค่นาทีเดียวอะ
เอามัน
พอทาลงไปหายคันเลยอะ เวอร์ปะ เวอร์ ไม่เวอร์จริง อันเนี้ย
บรรเทาอาการแมลงกัดต่อยไง
ฉันซื้อมาจากใน Shopee ของ Peppermint ซื้อมาจาก Shopee ดี มันทา มันเอาไว้ดมได้แล้วอะ ทายุแก้ยุงกัดอะ
อืม
ชะงักเลย จริง
โอเค
โอเค
อันนี้ก็เป็นของที่พวกเราสองคนนะคะชื่นชอบแล้วก็รู้สึกอยากมาบอกต่อทุกคนในช่วงนี้เนาะ
อืม ก็นั่นแหละค่ะ สมมุติว่าแบบใครที่กำลังดูว่า เออ อยากได้แมส อยากได้ไอ้นู่นไอ้นี่พอดีลองไปตามตามได้ เพราะว่า ใช้มาแล้วแล้วคิดว่ามัน work อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบถูกกับทุกคนแหละแต่เราแค่แบบว่ารู้สึกว่าเออใช้แล้วมันประทับใจกับเราอย่างงี้
อืม อยากจะบอกต่อ
อยากจะบอกต่อใช่ก็อย่างแมสเอยสำลีเอยอะไรเงี้ยตัวนู่นนะ confirm แน่ๆว่ามันดีแต่ว่า
อืม ก็ลองไปหาตำกันดูเนาะวันนี้นะคะ
ลองไป ใช่
พวกเราสองคนก็ไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะลงช่วงไหน ถ้าทันปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ถ้าไม่ทันก็ปีหน้าฟ้าใหม่แล้วนะคะ
ดีนะ
ขอให้เจอกับสิ่งดีๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่มาชมของช่องของเรา
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย